อยู่ในหน้าเกม สาวถ้ำรักจริงนะ เกมโปรดและยอดฮิตในเดือนนี้ ไป นี่ ทุน139 บาท รู้กัน ปั่นนอก สาวถ้ำต้องปั่นนอกเท่านั้น มันไม่ค่อยแจกแล้วช่วงนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยแจกในฟรีอ่ะมันไม่แจกเราก็ต้องปั่นธรรมดาดอกไม้ ยังไง โอ้โห วันนี้ขออารมณ์ดีหน่อยนะ อย่าทำให้ข้าหัวร้อนเลยสาวถ้ำจ๋า100ละ88ละ82ละยังไม่แตก บกสักที 0.3 บาท โอ้โหผักมาแล้วไง ยังไง เคด้วย เอ เอมินเอมินเอมิน10โอ้โหเชื่อมิน เคด้วยต่อ ผักไป60 บาท ขึ้นมา100แล้วลงอีกแล้ว โบ๊ะบ้านหน่อยดิโบ๊ะบะบะโบ๊ะ10โบ๊ะบะจับ ไหนล่ะ ไหนล่ะโบ๊ะบะ50ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ ยังไงเนี่ย เคด้วยกับผัก เฝ้ารอโอ้เจ พูดว่าเฝ้ารอก็มาเลย ยังไงเนี่ย เคด้วย เคด้วยผู้ไม่เคยทอดทิ้งกัน10 บาทสุดท้าย โอ้ เกือบได้ scatter scatter โอ้200หายใจอยู่ ยังไง โอ้โห 2 บาท กังเอ้ยจะบอกว่ากังไอ้ก็บอกว่าเกมเนี้ยข้างนอกมันจะเพิ่มถ้าแตกโบ๊ะหนึ่งมันจะเพิ่มทีละ1นะแต่ด้านใน free spin มันจะเพิ่มทีละ2นะ ข้อดีของเกมสาวถ้ำ โอ้โห ไอ้ม่วงหรอย ไอ้ม่วงหรอยต่อ จะไม่มีคนแล้ว ยังไงเนี่ย200พอเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าแตกมา ประมาณหนึ่งเราควรปัด bet ขึ้นนะไม่ปัด bet ขึ้นก็ปัด bet ลงแต่ว่าห้ามอยู่ใน bet เดิมนะ เพราะมันจะกินเงิน ไป อย่าไป ไม่ค่อยดีใจไม่ค่อยดีเงินมันยัง ไม่ไกลอ่ะ ไม่ไกลจากศูนย์นะ พูดศูนย์ไม่ชอบ แตกโบ๊ะบ๊ะเลย100 บาท ยังไง เคสด้วยคิว เอาสักพันพอแล้วนะ ไม่โลภ เคเป็นบันได เคด้วยเป็นบันได พร้อมจะปีนป่าย มีกระตุกคิดว่า ยังไง10อะไรอะขออะไรอะจะขอเค อันนั้นก็เต็มแถบเลย จะแบบ เอ้ย มันหลายรอบไปแล้วอะขอ กูขอสาวถ้ำ อีกตัวหนึ่งเอ้ย โหดีไอ้ม่วงมีไอ้ม่วง โอ้มันจะเบียดยังไงวะนะ scatter จะเบียด เฮ้ย กูได้แล้วเฮ้ยเบียดไปยังไงวะนะตรงนั้นอะที่มีติดเดียวเอง ดอกไม้ โอ้มันจะให้ก็ให้เบียดอย่างนั้นเลยที่มีเยอะแยะ ก็จะเค เมื่อกี้อะไรวะนะ โอ้โห เข้า free spin แล้วมันลิ้นมัน1,231 บาท โอ้โหไอ้ม่วง300เข้า10 20 บาทก็เอา เจเลอร์ต่อคุณเพิ่มอีก14เป็นไง ตบหน้าสาวทำไป434 บาท สาวถ้ำนี่มันดุ เกินไปแล้ว ขออีกหน่อยได้ไหมล่ะ ขึ้นพันไปเลย หมื่นว่าไง แสนไปเลย ร้อยยังไม่ให้เลย ปุ๊บ โอ้โห665อ่ะ หมาสี่แมวมึง ก็ยังดีวะ แต่ก็กว่าจะได้มา พันก็ไม่ให้912 บาท เดินทางต่อไป ผัก ไอ้ม่วงหลอยไอ้เอ โอ้โหไอ้เจไอ้ตาบ้าไอ้เค คิ้ว โอ้คิ้วยาวไปมากอะคิ้วใหญ่มากอะกินพื้นที่ตัวอื่นมากอะ ยังไงเนี่ย มันต้องปรับเบ็ดหน่อยไหมล่ะเนี่ย เอาไปอย่างนี้ก่อน อ่ะ เข้าอีกสักรอบไหมล่ะ ยัดกันมา4 ตัวเลยตรงนั้นอะ มันไม่มีอีกแล้วเหรอ scatter อยู่ในถ้ำใช่ไหมนั่น เร็ว มาแค่2 ตัว สงสัยยังไม่ได้ยิน ลดเบ็ดแล้วซื้อเลย ลองให้ดูซะหน่อย เผื่อมันแจกเพราะเราปั่นนอกนานละ ฟุกให้หน่อยอะ เห็นเขาว่าจังเลยว่าซื้อแล้วเสีย ฟุกมาสักหมื่นใช่แล้ว มีไหม แห้งๆโบะมา1โบะมา2โบะมา3เคดูทองแตกอะไรแตกก็ได้แล้ววะเนี่ยเจ อู้ทำไมไม่ได้แดง โอ้จุ๊บจุ๊บ โอ้โห งกอีกแล้ว163ดูตัวแดงตัวทองเต็มไปหมดไม่แจกแจกตัวเจ นั่นน่ะ ต้องลองใช่ไหมถึงจะให้จะแจกกันอ่ะ มาสี่แมวมึง ซื้อ300ได้213 บาท เตือนแล้วไง ดูดิอะใจมันอะดูใจอีสาวถ้ำอะ ซื้อย้ำอย่างเงี้ยมันจะแจกไหม กลัวเหมือนกันกลัวใจมันเหมือนกันอะ พักหลังมันใจแล้ว โอ้เอ็มม่วงหน่อยมันไม่เป็นอันแรกอะ เอ พักยังไงอะ เหลือพูดเสียงดังไปอะ ในถ้ำมันก้องกังวานเกินไปอะ ดอกไม้เคช่องแรกไหมเล่าโอ้โหว่าแหละ เรียงสวยผิดปกติ ยังไงอะเนี่ย อาจจะ ดอกไม้ ดอกไม้อะ ขอที่ฝันที่ไม่กล้าฝัน โอ้ เอ้ย300โก88 บาท โคตรเน่าอ่ะ ทำแห้งแรง อย่าหาทำ อย่าหาซื้อ ปั่นนอกด่วน ยังไงอ่ะ ดีนะมีทุนปั่นต่อเนี่ย โอ้โห88 บาท เคืองมากเลยอะ ตากระตุกเลย โอ้โห มาสายบ้าแม่งเลยสายดีไม่ชอบบ้าแม่งเลยเบ็ดสูงๆ ไป โอ้ยโอ้ยตังรถ โบะให้สักทีดิ โบะบะ เอ้ยเอ้ย20 บาท โอ๊ย รู้กันสาวถ้ำรู้กัน ยังไงอะเนี่ย เอ้ย ท้องโอ้โห10 บาท120เจทำไมได้แค่เจ มาเป็นพันรอบ เขาบอกว่ามันแบบ ปั่นเบ็ดนอกแบบเบ็ดเยอะๆปั่นนอกแล้วเบ็ดเยอะๆมันแจกอะ ไหนวะ ไหนอะเบ็ด40นี่ยังไม่เยอะพอเหรอ เอ้ย60เหรอ ยัง ดูดเงินกูเป็น โอ้โห ใช่ไหมอ๋อมันต้องเป็น100เหรอ เค เอ คุณสี่ อะไรมึงงามแกหุยวายแต่โอ้โหไอ้หม้อหอย12,000 1,800เฮ้ย คุณแปดแล้ว โอ้ยยังไม่หยุด10โอ้ แตกนอก เฮ้ย 15,460 บาท กูร้อนอีกแล้ว เฮ้ย เหรอ มันต้องอย่างนี้เหรอ ต่อ อุ้ย เฮ้ย bet 100มันแจกยิ่งกว่า bet 10อะ อะไรของมันนะ อ๋อ อันนี้งงนะเนี่ย โอ้โห สงสัยถูกชะตากับ bet 100ยังอ่ะ bet 200แล้ว กูบ้าไปบอกเนี่ยทำไมกูไม่เลิก แตกนอกให้หน่อยดิ ถ้าเข้านะถ้าได้400รอบละ400อ่ะ แทบช็อกอ่ะ600โอ้โหมันแตก แตกก็ได้อยู่นะเนี่ย โอ้โหไม่เคยที่จะย่างกายมาเหยียบเบ็ดนี้ ใจกูทำด้วยอะไร กูกลัวตัวเอง800ได้อยู่ มันโบ๊ะบ้าอยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่า มันหายใจไม่ค่อยทั่วท้องอะ ยังไงอะ มันไม่สนุกเหมือนเบ็ดต่ำๆเลยอะ ยังไงอะ10โอ้ย ได้บ่นี่ ต้องลงหน่อยแล้วล่ะ ซื้อ free spin bet 200 10,000 บาท โอ้ย ผัก โอ้ ลิ้นไม่อยู่ฝันไปวะเนี่ย เจ มันให้อยู่นะนี่ เราแตกมาเท่าไหร่นะ15,000ใช่ไหม เราอย่าให้ต่ำกว่านั้นนะ เราต้องดูไว้ก่อนถ้าเราต่ำเราก็ควรเลิกนะ ตอนนี้เรา เข้าสู่ความโลภที่แท้ทรู bet 100เหรอ ต้อง bet 100เหรอ bet 400ไม่ได้ต้อง bet 100เหรอ เอามันจะเอาอีกไหมคูณ9เหมือนแก ไวไม่แตกสุด ยังไงวะเนี่ย โอ้ย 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 ให้ลุ้นบ่อยเกิน แบบว่ามาสี่ตัวทีเดียวไม่ได้หรอ โอ้ยเข้าแล้ว สัตว์ เป็นร้อยเข้า free spin ยังไงเนี่ย100เก็บคูณไว้ก่อน โอ้ โอ้โห ยังไง โอ้โหเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว สาวทำมันเล่นกูซะ3,000โอ้โหไหวไม่แตก เฮ้ย4,800สัส โอ้ย กูจะบ้าตายรายวันโอ้ย เฮีย เบอร์นี้เลยเหรอสาวถ้ำโอ้ย ยังไงเนี่ย เหมือนคนบ้า ไอ้เหี้ย504 เอ้ย5,400 บาทโอ้โห พูด500จะเคยตัว ต้องตีปากตัวเองสัก ไม่รู้ว่ามัน บ้าแม่งเลยกด400ไม่หยุด โอ้ย ยังไงวะ เพื่อนๆทำไมไม่ห้ามผมอะ ผมทำไมไม่ห้ามมือตัวเอง มันต้องได้สิวะ เข้าฟรีแบบ400นี่ สุดวิ่ง กูอยากไปตำรับ กินเด็ดบอลเลตคอร์ ยัง กินเด็ดบอลเลตคอร์ต้องจดไว้ กูต้องได้100เข้า free spin กูขอเธอ ยังต่อ โอเคกามาก่อนก็ได้ถ้ายังไม่ให้อ่ะ กูขอเธอ เคมันขอเคได้เคด้วย ไม่ไอ้อัพ2,000ลุ้นจนลืมดูเงินว่ามันไป4,000แล้วอ่ะ ไม่ชุบ สัตว์เขาไม่ต้องไป400เป็น400อ๋อ โอ้โห ยิ่งกว่าร้อง หลอนเลย ยังไงอะ อย่าบอกแล้วไม่มันมา โหแตกโบะน้อยๆอะ400อะ โอ้โหถ้ามันคูณเยอะโอ้โห400อะโคตรน่ากลัว โอ้โห4,300อะ แตกมันเป็นขนมอะ เฮ้ย ห้าพันสี่อะ กูยังไม่เชื่อตัวเองอะ เนี่ย โอเคโอ้ยเสียงดังไม่ได้กลัว กลัวสาวท่านตกใจ โอ้ย เอื้อ ยังไง ผักโอ้โหเจ็ด ฟาดบ้าโคตรบ้า โอ้โห มือสี่ น็อก โอ้โห พอ สารฝัน สำเร็จ โอ้โห เอาทุนมา100เท่าไหร่หมดแรง139 บาท ได้มา 39,038 บาทจุด90 สตางค์ติ้งตอง โอ้โหเกินน้ำลายก่อน เอ้ย